สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกราบสวัสดีนะคะ มาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ จงสู้กับตัวเอง ดีกว่าไปสู้กับคนที่เขาอิจฉาให้ร้ายว่าร้ายคุณนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอตรวจดูพลังงานโดยรอบตัวคุณหรือพลังงานที่อยู่ในตัวตนของคุณธาตุของคุณนะคะว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณพลังงานโดยรอบตัวของคุณเป็นอย่างไรบ้าง นิ่งไหมหรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงกับคุณไหม โอ้โห แม่หมอชอบต้นไม้แห่งชีวิตขึ้นมาเลย ผู้พิทักษ์จักรวาล The Sun โอ้ย <laughs> พลังงานนี้สุดยอด อุ้ยแม่หมอภูมิใจจริงๆนะคะ ตั้งแต่แม่หมอทำคลิปมาทุกครั้ง พอถามถึงโดยรอบพลังงานแต่ก่อนนี้ไม่โอเค ทุกวันนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะเลยค่ะ เยอะเลยที่เราปรับเปลี่ยนพลังงาน ปรับเปลี่ยนกับ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ปรับเปลี่ยนกับอารมณ์ที่เราเจอผู้คนคือคุณ balance ได้ดีมากๆ เพราะพลังงานไพ่ขึ้นมานี่คือ โอ้โห หายห่วงหายกังวลเลยค่ะ แม่หมอก็ดีใจค่ะ เมื่อเราหาตัวเองเจอ เราเจอตัวเองเจอความต้องการของตัวเองเจอเส้นทางตัวเองเมื่อนั้นเราจะพบความสุขเราจะอยู่กับโลกใบนี้ได้แบบปลอดภัยค่ะ โดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้คนอื่นค่ะ มาค่ะ นิ่ง โอ้โห ได้ใจจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่ม โอ้ย สุดยอดไหมล่ะคะเนี่ย love love เลย love love FC แม่หมอทุกคนเลยทุกท่านเลย จะทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ ที่ได้เข้ามาบ้านหลังนี้แม่หมอ love love นะคะ มาค่ะ พลังงานของคุณบริเวณโดยรอบตัวคุณทุกอย่างที่อยู่รอบล้อมตัวคุณไม่ว่าจะหน้าที่การงานชีวิตประจำวันความรู้สึกของคุณ คุณ balance ได้ดีมากค่ะ คุณเป็นถึง The Sun แล้วก็ต้นไม้แห่งชีวิตของคุณเกิดขึ้น นั่นก็คือคุณเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดินนั่นก็หมายถึงสิ่งไหนที่คุณพอจะช่วยสังคม คุณพอจะช่วยหลาย ๆ อย่าง คุณพอจะช่วยแม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยช่วยผู้คนคุณทำหมดเลยทุกวันนี้ ดีใจค่ะแม่หมอดีใจเพราะอะไรเพราะคุณพลังงานของคุณทุกวันนี้เป็นพลังงานแห่งความเป็นธรรมค่ะ คุณให้ความเป็นธรรมกับตัวเอง ให้ความเป็นธรรมกับสิ่งแวดล้อมกับผู้คน ไม่ว่าผู้คนจะมาในลักษณะไหนแล้วที่สำคัญนะคะ คุณนิ่งได้ใจแม่หมอจริงๆ คุณนิ่งอย่างเดียวไม่พอคุณยังใช้สติสัมปชัญญะของคุณไปในทิศทางที่ดีด้วย ไม่มีคำว่าจะทำให้คุณบาดเจ็บอารมณ์เสียหงุดหงิดเหตุการณ์ไม่ขึ้นฝัน แม้กระทั่งอดีตเก่าๆที่คุณได้เจอได้ประสบพบเจอมาคุณปล่อยผ่านแล้วค่ะ คุณไม่ได้เอาสิ่งนี้มาเป็นปัญหามาทำให้คุณทุกข์ในชีวิตของคุณช่วงนี้ ช่วงนี้คุณ balance ชีวิตคุณเข้าใจโลกเข้าใจมนุษย์เข้าใจตัวตน ชีวิตคนเราไม่สำคัญเท่าที่เราเข้าใจตัวตนของเราและจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราเข้าใจตัวตนและจิตวิญญาณของเรา เราจะเข้าใจผู้คนเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจจักรวาลเข้าใจสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแล้ว เราจะปรับเปลี่ยนพลังงานให้ balance เราจะอยู่อย่างมีความสุข เราจะไม่อยู่แบบเห็นแก่ตัว เราจะอยู่แบบช่วยเหลือแบบไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เราจะไม่เรียกร้องอะไรจากใคร แต่เราจะเติมเต็มให้ตัวเองแล้วก็ให้คนอื่น วันนั้นคุณจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมาค่ะ นี่เป็นสิ่งที่กฎจักรวาล ท่านอยากบอกกับทุกคนเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนที่มีมนุษย์แล้วที่นั่นไม่มีความทุกข์ ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีมนุษย์แล้ว ไม่มีการว่าร้ายนินทาแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ไม่มีค่ะ แต่มีอยู่ที่ที่หนึ่งที่คุณจะหยุดสิ่งเหล่านี้นั่นนี้ได้ นั่นก็คือคุณต้องหยุดธาตุทั้งสี่ของคุณให้ได้ เมื่อคุณควบคุมธาตุทั้งสี่ของคุณดินน้ำลมไฟรักโลภโกรธหลงได้ เมื่อนั้นคุณจะพบกับสัจธรรมคำว่าเงียบสงบคำว่าพอใจในสิ่งที่คุณเป็นพอใจในสิ่งที่คุณมี พอใจในสิ่งที่คุณกระทำเข้าใจผู้คนที่เขาเป็นคน toxic คนที่อิจฉาคนที่ให้ร้ายว่าร้าย คุณจะเข้าใจบริบทนี้แล้วคุณจะมีแต่ความเมตตาค่ะ จะไม่มีคำว่าสงสารนะคะ คุณจะเกิดคำว่าเมตตา เมตตาเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้โหพลังงานคุณ love love เลยนะคะ คือพลังงานแม่หมอก็หายห่วง เพราะว่าเป็นพลังงานที่แต่ก่อนนี้ที่แม่หมอเปิดมาจะมีเยอะค่ะ ที่ยังมีเรื่องกังวลยังไม่สามารถหลุดพ้นจากจุดนี้ได้ยังปลดล็อกไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณให้ความเป็นธรรมนะคะ ให้ความเป็นธรรมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เรียนรู้ คือพลังงานดีมาก คุณเป็นพลังงานที่พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะพยุงทั้งตัวเองและคนอื่นๆแล้วล่ะค่ะ โดยที่คุณจะไม่เรียกร้องสิ่งนั้น แต่สิ่งนั้นมักจะตอบแทนกลับมาเมื่อเราไม่เรียกร้องนะคะ คุณมีพละกำลังใจดีมาก เพราะอะไรรู้ไหมคุณเป็นถึง The Sun นะคะ เป็นถึง The Sun ซึ่งโอ้โห พร้อมที่จะให้แสงสว่างค่ะ แต่ก็อย่าเข้าใกล้ The Sun เยอะเกินไปเมื่อใดที่เข้าใกล้ The Sun โดยที่ไม่รู้เรื่อง วันนั้นก็ตัวใครตัวมันเช่นกันค่ะ เพราะ The Sun ก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งซึ่งมีอารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์โกรธได้ในบางคนที่พูดไม่รู้เรื่องที่ อธิบายที่หวังดีแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องก็ยัง ทำตัวที่ไม่โอเคมีนะคะ คนที่แถไปเรื่อยคนที่ไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองทั้งที่ เราอาจจะช่วยเอาเราจะหวังดีขนาดไหน แต่เขาก็ยังแถไปเรื่อยยังโอ้โหอย่างนี้หน้าหมั่นไส้จริงๆค่ะ อย่างนี้หน้าลงดาบเลยค่ะ คือ มีค่ะบางคนเขาธรรมะเข้าไม่ถึงบางคนเขาเข้าถึงจิตวิญญาณตัวเองไม่ได้เพราะเขาอยู่ในสถานการณ์นั้นมากลัวจะกัดเกาเขาได้นี่คุณก็หอบหืดขึ้นคอเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดก่อนว่าถ้าเราจะเข้าไป ช่วยใครสักคนหรือจะเข้าไปอยู่ในพลังงานนั้นเราก็ต้องดูว่าเรามีพลังงานบวกในตัวเองเยอะไหมรับมือได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ถอยก่อนนะคะเดี๋ยวจะเป็นว่าเราไปดึงเอากรรมของเขามาซึ่งจะทำให้เราจะเป็น เรื่องที่หนักสำหรับเรานะคะนี่คือพลังงานที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณซึ่งดีมากๆค่ะดีมากๆเลยโอ้โห เราก็จะมาเข้าตามหัวข้อเลยแล้วกันนะคะ มาเข้าตามหัวข้อเลย จงสู้กับตัวเองดีกว่าไปสู้กับคนที่เขาอิจฉาริษยาคุณทำไมเป็นพลังงานหัวข้อแบบนี้มาค่ะเข้าตามหัวข้อเลยค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเรา กำเนิดเกิดใหม่ Temperance โอ้โห ไพ่นี่ก็สื่อสารสุดยอดจริงๆค่ะ โอ้โห <laughs> อ้าว จงสู้กับตัวเองดีกว่าไปสู้กับคนที่อิจฉาริษยา คนที่ปรับพลังงานตัวเองยังไม่ได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้หัวข้อแบบนี้ไพ่อย่าบอกคุณนะคะไพ่อย่าบอกอย่าเตือนคุณคุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นเปรียบเป็นมนุษย์คุณเป็นผู้นักรบเลยค่ะเป็นคนที่สู้เป็นนักรบเป็นผู้กล้าหาญเป็นผู้ที่ไม่ยอมเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเป็นคนที่นำทางตัวเองเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้เยอะเพราะคุณมั่นใจในตัวเองไงคะคุณรู้ว่าคุณมีดีคุณรู้ว่าคุณมีดีคุณรู้ว่าคุณกล้าหาญถูกทางถูกทิศถูกทางคุณกล้าพูดได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำนะคุณไม่ได้เบียดเบียนใครคือคุณมีพละกำลังจุดนี้เยอะมากค่ะเยอะจริงๆนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณต้องรับมือกับตัวเองดีกว่านั่นก็หมายถึงว่า พลังงานในตัวคุณมีเยอะแล้วก็มีเรื่องที่ให้เข้ามาให้คุณนะคะ ต้องรับมืออยู่ประจำต้องสู้รบกับตัวเองอยู่ประจำนั่นก็คือสู้รบกับความรู้สึกของคุณค่ะ ซึ่งคุณก็ทำได้ค่ะ คุณทำพลังงานนี้ได้จนคุณเป็นนักรบแห่งนำแสงแล้วนะคะ นั่นก็หมายถึงคุณสามารถชักจูงตัวเอง แนะนำตัวเองจิตวิญญาณของตัวเองให้รู้ในทิศทางที่คุณจะไป ให้รู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณทำพลังงานของคุณให้มีความเข้มแข็ง ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่มีการทะเลาะเบาะแว้งความยากลำบาก เจอทั้งคำพูดของผู้คน เจอทั้งผู้คนที่ทำให้คุณคิดมาก เจอทั้งอดีตร้ายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มาเพื่อผลประโยชน์ มาเพื่อหลอกล่อให้คุณติดกับในเรื่องบางอย่าง ซึ่งเป็นด้าน dark side ซึ่งเป็นด้านที่อาจจะใช้เล่ห์กลมนต์มารยาอาจจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไปหลงอยู่ในวงเวียนแห่งเวทมนต์คาถาทางในที่ไม่ดีนะคะ สิ่งเหล่านี้คุณได้ผ่านมาหมดแล้วนะคะ โอ้โห เยอะจริงๆ เพราะว่า just the magician ขึ้นกับ Judgment แล้วก็คู่ the devil ค่ะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ โอ้โห โหดจริงๆ ค่ะ โหด โหดมาก เพียงเพราะเขาอยากจะได้ในสิ่งที่คุณมี อยากจะเป็นเหมือนอย่างที่คุณมี โอ้โห หนักหนักหนัก คุณผ่านแล้วนะคะ คุณผ่าน ที่คุณผ่านนั้นคุณสู้รบปรบมือกับความรู้สึกของตัวเอง ด้าน dark side ของตัวเองค่ะ โอ้โห หนักจริงๆ หนักมากเลยอะ ไม่น่าล่ะถึงขึ้นไพ่ผู้นักรบผู้นำแสง เพราะไม่เป็นคุณนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ เป็นคุณนี่ไม่ง่ายจริงๆ โอ้โห กว่าคุณจะมีมาวันนี้ได้ โอ้โห โอ้ย my god ทำไมเหรอคะ เพราะว่าเป็นคุณไม่ง่ายเลยค่ะ การที่เกิดมาเป็นคุณไม่ง่าย แต่คุณก็ได้ผ่าน10ดาบ ผ่าน10ดาบ ผ่าน10ไม้ ผ่านคำดูถูก ผ่านเวทมนต์ที่คนที่ไม่ชอบคุณโยนมาให้คุณ คุณผ่านทุกอย่าง คุณ balance ชีวิตตัวเองได้ด้วย Hierophant ว้าว คุณเอา The Devil และ Judgment อยู่ด้วย ทำไมคุณถึงเอาอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณหาตัวเองเจอ คุณค้นพบสัจธรรมในตัวเอง คุณค้นพบจิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณก็เลยไม่มีคำว่ากลัวค่ะ พุ่งอย่างเดียวเลยค่ะ พุ่งใส่กิเลสอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้โห เป็นพลังงานที่ขนลุกเลย คือเป็นพลังงานที่สู้กับตัวเองนี่สุดยอดเลยค่ะ ไม่น่าละไพ่ถึงหัวข้อถึงบอกสู้กับตัวเอง เมื่อคุณชนะตัวเองนะคุณชนะทุกอย่างบนโลกนี้ค่ะ ชนะกับตัวเองได้อย่างไรกันก็คือ ชนะกับการความรักโลภโกรธหลงของคุณนั่นแหละค่ะ กิเลสในตัวคุณ อะไรศัตรูอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่าศัตรูในใจของตัวเรา คือความคิดของเรา คือจินตนาการของเราทางด้านที่ไม่ดีนะคะ นั่นก็คือพลังงานลบที่เราให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ ได้มาจากไหนพลังงานลบจากสิ่งแวดล้อมจากผู้คน จากหลายๆอย่างจากหูปากตาจมูกของเราที่เราได้ยินเราได้เห็นเราได้สัมผัส เราได้รู้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้เราดึงเอามาเข้ามาในบ้านตัวเองโดยที่ไม่มีใครโยนให้เราหรอกค่ะ เราเอาเข้ามาในบ้านเราเต็มใจให้เขาเข้ามาในบ้านในกายหยาบของเรา แล้วก่อเกิดเป็นไฟเป็นระเบิดที่ทำให้ เรานะคะ บางครั้งควบคุมไม่ได้ เกิดการที่แบบโอ้โห มรสุมในจิตใจขึ้น แต่พลังงานของคุณได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ผ่านความยากลำบากด้วยการที่คุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง โดยการที่คุณอยู่ในศีลธรรม โดยการที่คุณมีการปฏิบัติ ในปฏิบัติของคุณนี่โอ้โหแม่หมอจะให้ดูไพ่นะคะ น่ากลัวไหมล่ะคะ ดูเถอะค่ะ ดูเถอะ คุณต้องต่อสู้กับด้านมืดของตัวเอง กับเวรกรรมที่ทำให้ชีวิตของคุณติดห่วงกรรมด้วยการปฏิบัติธรรมะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีครูบาอาจารย์ของคุณ ด้วยสิ่งที่คุณเข้มแข็งที่จะฟันฝ่าและสู้นะคะ โอ้โหแม่หมอดีใจมาก แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่คุณต้องแบกรับภาระหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะทั้ง ด้านรักโลภโกรธหลง คุณต้องใช้บทภาวนา สวดมนต์ภาวนาให้สิ่งเหล่านี้หลุดออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ นี่แหละค่ะไพ่ที่บอกว่าให้คุณสู้กับตัวเองดีกว่าไปสู้กับคนที่เขาอิจฉาริษยาคุณนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณชนะตัวเองได้ นั่นหมายถึงคุณกำโลกทั้งโลกไว้ในดวงใจในดวงจิตวิญญาณของคุณเลยค่ะ เมื่อคุณผ่านบททดสอบจุดนี้แล้วนะคะ อย่างอื่นง่ายมากสำหรับคุณค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณยังจะเป็นดวงจิตวิญญาณที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วย เป็นนักรบผู้นำแสงนั่นก็หมายถึงคุณได้เอาประสบการณ์ คุณได้เอาความกล้าหาญยากลำบากของคุณกว่าจะผ่านมาแต่ละบทกว่าจะเจอโอ้โหอะไรหลายๆอย่างคุณจะมีวิธีไปบอกกล่าวหรือตักเตือนผู้คนต่อไป สิ่งนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ สิ่งนี้เป็นบางอย่างที่ดลบันดาลให้คุณต้องเจอบททดสอบหรือเจอจุดนี้เพื่อที่จะให้คุณนะคะแก้ไขปลดล็อกในจิตวิญญาณในตัวของคุณเพื่อที่คุณจะได้รู้ถ่องแท้ว่ายามใดที่คุณไปเจอบุคคลแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ คุณจะได้รู้เท่าทันเพื่อจะได้ช่วยเหลือเขาได้ถ้าเขาต้องการให้คุณช่วยเหลือนะคะ นี่กรณีที่ถ้าเกิดเขาอยากให้คุณช่วยเหลือ หรือมีเหตุบังเอิญที่เขาได้เข้ามาอยู่ในบริเวณกรรมและบาปด้วยกันกับคุณนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกและช่วยเหลือเขาได้ค่ะโอ้โห แล้วเรามาดูกันเถอะค่ะว่าคนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยเมื่อเขาเห็นคุณไม่สู้กับเขาแล้วเนี่ยเขาคิดและมีปฏิกิริยาอย่างไรกับคุณนะคะ คนเหล่านั้นนะคะ ก็อยากรู้เป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะคะ เพื่อจะได้รับมือเนาะ โอเคค่ะ มาดูสิ แล้วผู้คนเหล่านั้นล่ะคะ เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่คิดที่จะสู้กับเขา คุณไม่คิดจะแข่งขันกับเขา ไม่สนใจคำพูดของพวกเขาเหล่านั้นแล้ว ปฏิกิริยาของเขาเหล่านั้นที่อิจฉาว่าร้ายให้ร้ายคุณเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับคุณนะคะ พ่อจักรวาล โอ้ อยากจะเป็นเหมือนคุณละสิ นั่น <laughs> แม่หมอก็ นี่แหละค่ะ เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรประสบผลสำเร็จ คนที่ไม่ชอบเรา เขาว่าให้เรา นั่นเป็นเพราะว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนเรา อยากจะมีเหมือนเรานะคะ แต่เขาทำไม่ได้ค่ะ แต่เขาแค่ไม่ยอมรับเท่านั้นเอง 1 อีโก้ 2 กลัวขายหน้า 3 กลัวว่าคุณจะหัวเราะเยาะเขาไงคะ โอ้โห ทำไมไพ่ถึงได้ตรงขนาดนี้เนี่ย แม่หมอนี่ยอมรับเลยค่ะ จริงๆค่ะ คนที่อิจฉา คนที่ว่าร้ายให้ร้ายคุณนะคะ เมื่อเขารู้แล้วว่าคุณไม่เล่นด้วย คุณไม่สู้ คุณเก็บพลังงานดีๆของคุณไว้ เพราะคุณรู้นะคะ แล้วปฏิกิริยาที่เขาจะคิดกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไร อยากเป็นเหมือนคุณค่ะ อยากได้รับอิสระ อยากทำเหมือนคุณ อยากโชคดีเหมือนคุณ อยากเข้มแข็งเหมือนคุณ อยากจะเป็นเหมือนทุกคุณทุกอย่าง จะยกว่าให้คุณเป็นไอดอลไหม ไม่ เพราะเขาไม่ได้ชอบคุณ แต่เขาอยากจะเป็นเหมือนคุณ ดูสิคะ ความคิดของเขานะคะ แทนที่จะแบบ โอ้โห นอบน้อมขอคำแนะนำก็ได้ ไม่ต้องไปถือหรอกคำว่าเมื่อเราอยากได้วิชา หรือเมื่อเราอยากได้ความรู้จากใคร เราต้องนอบน้อมถ่อมตนใช่ไหมคะ ไม่ใช่จะแบบ โอ้โห ฉันยังมีอีโก้ ฉันยัง ดูเถอะค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นนะคะเขาทำไม่ได้ เขาพยายามแล้วนะคะ เขาพยายามแล้วพยายามแล้วที่จะทำให้เป็นเหมือนคุณ ที่จะเป็นเหมือนคุณทุกอย่างเลยค่ะ แต่เขาก็ผ่านบทนี้ไม่ได้ค่ะ ผ่านเวรกรรมทำไมเขาถึงผ่านไม่ได้ ก็เขาผูกติด ก็เขาเล่นซะใหญ่ใช้คำพูด เขานิ่งก็จริงค่ะ แต่ในความนิ่งของเขาเขาเต็มไปด้วยความรักโลภโกรธหลง อิจฉาริษยาในสิ่งไหนที่คุณทำคุณปฏิบัติเขามักจะมองในแง่ที่ไม่ดี มองในแง่ร้าย มองในด้านที่คุณเหมือนตัวเองเป็นอย่างไรก็อยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้น นี่คือปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกมาจากคุณนะคะ เขาคิดว่าเขาน่ะดีเด่น แต่ที่จริงแล้วพลังงานของเขานะคะ เฝ้าขอวิงวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จริงค่ะ แต่เขาแบกเขายังไม่สามารถเคลียร์พลังงานจิตวิญญาณของเขาได้เลยค่ะ เขายังมีการเอาชีวิตของเขามาเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณ เปรียบเทียบในสิ่งที่คุณเป็น เขาอยากเป็นเหมือนคุณอยากได้รับอิสระเหมือนคุณ แต่เขาไม่มามองตัวเองไงคะเขาไม่ได้มาดูตัวเองว่า เขาควรจะหันมาดูตัวเอง หันมาดูบ้านของเขา หันมาดูจิตวิญญาณของเขา หันมาหาตัวตนตัวเอง หันมาเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง แต่เขายังตัดไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขายังยึดติดกับอีโก้คำพูด แล้วเขายังติดกับเจ้ากรรมนายเวรของเขาซึ่งติดหนึบเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาได้ไปลบหลู่หรือเขาได้ไปพูดไปกระทำกับบุคคลที่ คุณไม่เล่นด้วยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดเขาจะแสดงเขาจะทำกิริยาอย่างไง คุณไม่โต้ตอบคุณเงียบ คุณรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดีคุณก็ไม่สนใจ เพราะคุณไม่ได้มาแข่งกับใคร คุณแข่งกับตัวเองแข่งกับกิเลสของตัวเอง คุณตื่นรู้ระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งพลังงานของเขายังเลยค่ะ เขายังต้องการหา สิ่งที่เปรียบเทียบหาสิ่งที่ด้อยค่าของคนอื่น เพื่อที่จะให้ตัวเองสูงขึ้นพลังงานเขาก็เลยเหมือนเป็นการเสพติดเป็นเดวิลนะคะทำให้เขาก่อเกิดกิเลสจุดนี้นั่นแหละค่ะ ต่อให้เขาจะเข้าวัดเข้าวาต่อให้เขาจะปฏิบัติขนาดไหนเขาก็จะหนีไม่พ้นคำว่าลำบากคำว่าเหน็ดเหนื่อยคำว่าวิบากกรรมจุดนี้ของเขานะคะต่อให้เขาจะมุ่งมั่นขนาดไหนนั่นเพราะเขายังไม่มีคำว่าปล่อยวางแล้วก็เมตตาค่ะเขายังไม่มีคำว่าเมตตาเมตตาให้กับตัวเองเขายังไม่มีเขายังเอาชีวิตเอาจิตวิญญาณของเขาไปเปรียบเทียบไปพูดทำร้ายคนอื่นไปกลั่นแกล้งคนอื่นด้วยคาถาเวทมนต์ด้วยสิ่งที่เขาคิดว่า อย่างเช่นเขาไปขอพรเขาก็จะขอพรในทางด้านที่เห็นแก่ตัวอย่างนี้นะคะเขายังไม่รู้บริบทจุดนี้นะคะนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ต่อให้เขาทำดีขนาดไหนก็เหมือนไม่ได้ผลก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ทำด้วยจิตวิญญาณด้วยการที่ปล่อยวางด้วยการที่มีเมตตาแต่เขาทำเพื่อที่จะเอาชนะใครหลายๆคนเพื่อที่จะเอาให้เขาดีขึ้นกว่าคนอื่นอย่างนี้นะคะซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่การปฏิบัติในทางที่ดีนะคะแต่เป็นการสร้างบาปให้ตัวเองนี่แหละค่ะเขาก็เลยหนักเหนื่อยแบกเขาก็คงจะมีคำถามกับตัวเองละค่ะว่าทำไมบุญกุศลเขาก็ทำเยอะนะทำเยอะมากๆนะแต่ทำไมชีวิตเขายังต้องเหนื่อยต้องบากต้องแบกต้องทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จติดอะไรเป็นเพราะอะไรเขาก็คงจะสงสัยไม่ต้องสงสัยนะคะถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะคะนั่นก็คือเราต้องมาเคลียร์พลังงานของเราแล้วค่ะมนุษย์ทุกมนุษย์นะคะมีความทุกข์เท่ากันค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคลียร์ความทุกข์ของตัวเองได้เมื่อนั้นเราจะเข้าใจทุกๆคนค่ะเหมือนเรามีบ้านหลังหนึ่งนี่แหละค่ะบ้านห้องหับที่เราอยู่นี่แหละค่ะถ้าเกิดเราปล่อยให้รกรุงรังนะคะ ใครเข้ามาเขาก็ไม่อยากเข้ามาโอ้เดี๋ยวก็กินโน้นเดี๋ยวก็อันโน้นอันนี้ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของห้องเราเคลียร์ห้องให้สะอาดเคลียร์ห้องเราให้ดูดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักก็เมตตาผู้คนก็อยากจะเข้าใกล้เหมือนกันค่ะเหมือนกันถ้าเขามีจิตวิญญาณถ้าเขาไม่เคลียร์พลังงานที่อิจฉาริษยาต่อให้เขาไปอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมเขาก็จะไปอิจฉาริษยาแม่ชีอิจฉาริษยาญาติโยมอิจฉาริษยาบุคคลที่เขาแบบเห็นสัมผัสด้วยตาได้ยินด้วยหู สัมผัสด้วยกลิ่นอย่างนี้นะคะเขาก็จะเกิดกิเลสตัวนั้นพุ่งขึ้นมาก็คือเจ้าเดวิลที่เขาสะสมไว้นานแต่ถ้าเขาเคลียร์พลังงานจุดนั้นได้ต่อให้เขาเห็นสิ่งไม่ดีเขาก็จะไม่ติเตียนเขาก็จะเข้าใจในบริบทของคนนั้นหรือติเตียนเขาก็จะติเตียนเป็นคำพูดที่ <coughs> บอกสอนให้ความรู้ให้สิ่งที่ดีๆแนะนำให้เขาเดินถูกทิศถูกทางนี่แหละค่ะ ปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกกับคุณก็คือเขาจะแสดงออกในทางด้านที่ เหมือนดีนะคะเหมือนดีแต่ข้างในเขาก็อิจฉาเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสู้รบปรบมือพลังงานของคุณวางตัวได้ถูกต้องแล้วแต่ตัวเขาเองต่างหากอันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่กรรมของใครกรรมของมันนะคะไม่มีใครสามารถที่จะอุ้มชูกรรมของใครของมันได้นะคะใครเป็นคนสร้างคนนั้นก็เป็นคนรับใช่ไหมล่ะคะนี่แหละค่ะ แล้วเรามาดูบทสรุปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านอยากจะบอกจะแนะนำอะไรกับเรานะคะ ความดื้อ The Sun ขึ้นอีกแล้วค่ะ ผู้พิทักษ์โลกว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะท่านอยากจะบอกว่าท่านดีใจนะคะดีใจดีใจที่คุณดื้อดื้อถูกทิศถูกทางดื้อดื้อถูกจังหวะคุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อที่ไม่ยอมคนใช่ไหมล่ะคะแต่ในความดื้อของคุณนั่นแหละค่ะที่ทำให้คุณได้เลือกเส้นทางแห่งธรรมะเส้นทางอย่างที่คุณปฏิบัตินะคะเส้นทาง The Sun ของคุณนะคะทำให้ชีวิตคุณได้เจอแสงสว่างได้เจอสิ่งที่ดีๆเพื่อที่จะปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเองค่ะมีนะคะบางคนที่เขารู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดแต่เขาก็ดื้อที่จะทำตามกิเลสก็มีเหมือนกันแต่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่าท่านมีความสุขนะคะที่อย่างน้อยๆคุณก็ดื้อใน ทิศทางที่คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับจิตวิญญาณของคุณแล้วก็บ้านของคุณค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านเห็นแล้วท่านก็เอ็นดูในความคิดในการกระทำของคุณอยู่ในสายตาท่านตลอดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนจะทำอะไรท่านพยายามที่จะช่วยเหลือคุณตลอดค่ะนี่แหละค่ะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ให้โชคให้ลาภเพราะคุณคือโชคชะตาที่ท่านได้มอบหมายให้มีภาระบางอย่างที่ต้องมาเรียนรู้มาปฏิบัตินี่แหละค่ะ คือไพ่คำแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะบอกกล่าวในหัวข้อวันนี้และเท่านี้นะคะ ทุกครั้งแม่หมอทำคลิปก็จะมีคนมากดกิ่งอีกแล้วเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้ก็คงจะขอจบหัวข้อคลิปวันนี้แค่นี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดและเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนพาลศัตรูหมู่มารนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวและด้านความรักนะคะ จับทำอะไรก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ และที่สำคัญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้พบทางสว่างในเร็ววันด้วยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ